พวกเรากับ
เรียน
หลาม
วันนี้เรามาอยู่กันใน map YouTube Life กันนะ เย
เย้
้คราวที่แล้วนะทุกคนครับเราได้บอกว่าเราจะไปเล่นนอกรอบใช่ไหม
ใช
ใช่แล้วเจ้ากบ
่
และตอนนี้คือเรายอด Subscribe นี่สิบ billion เลยเว้ย
โอ้โห
เออ
เรียกได้ว่าโคตรดังไง
ไปกันเถอะเจ้ากบเจ้าเลี่ยนไป rebirth กันเลย
เอ้ยไปกันเลย
มาถึงก็รีบกันเลยพวกนายนี่
ทำไมนายจะทำอะไรฮะ
เฮ้ย
เอาคิดไม่ออกกันดี
อ้าวไม่ได้อะไร
เออ คิดไม่ออก
และนี่ทุกคนครับก็คือ part ที่แล้วที่เราเล่นใช่ไหมตรงนี้มันจะเป็นหอคอยเว้ยแต่ครั้งนี้คือมันเปลี่ยนใหม่เป็นบ้านใหม่เว้ยพวกนายดูสิ
โอ้โห
อ๋อ
บ้านดูน่าอยู่ดีนะเนี่ยโอ้โหบ้านนี้มีสระน้ำด้วย
ใช่แล้วโหดูดิน่าจะแพงน่าดูมาพวกนายมาดู rebirth กันเถอะนะที่เราดูไปครั้งที่แล้วนะทุกคนครับนี่เรามาเลยมาคุยกับคนนี้เพื่อที่จะ rebirth การ rebirth คือถ้าเรามีสองช่องเราจะได้อันนี้ไว้ลงรถอันแรกนี้ถ้ามีสี่ช่องก็จะได้โกดังเก่าอันนี้ถ้ามีแปดช่องก็จะได้อันนี้แต่ในวันนี้เราจะมาเอาสองช่องก่อนแล้วกันแน่
อ๋อ
ใช่เล่
ใช
ย
โอเคกดเริ่มช่องใหม่เลยทุกคนครับสิบ billion แต่ประเด็นคือเราต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยนะยอด subscribe เนี่ย
โอ้โห
<laughs> โอ้โฮ ที่ทำมาทั้งหมด
เฮ้ยว่าแต่ของเราจะยังอยู่เหมือนเดิมไหมเนี่ย
นายลองกดเข้ามาดีมันจะมีบอกเราว่าเราจะเสียอะไรไปบ้าง
เสียสมาชิกเสียรางวัลเสียเงินโอ้โห
อ๋อ อะพาร์ตเมนต์ พี ซี <laughs>
เฮ้ย เดี๋ยวเราเสียบ้านแล้วด้วยเหรอ เอ้ยแต่นายดูแต่นายดูมันก็ยังมีข้อดีนะเขาบอกว่าเราจะเพิ่มรายได้จากวิดีโอเนี่ยจาก
<laughs>
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย
แล้วเอาไงกันดีอ่ะ rebirth เลยหรือเปล่า
กดเลยพิสูจน์แล้วเลยเออ
โอ้ย อะ ฉันกดเลยแล้วกัน
กดแล้ว
นี่
โอ้
<laughs>
ย
เริ่มใหม่ตั้งแต่ศูนย์
เรากลายเป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่ดัง
เฮ้ย โทรศัพท์ก็หายไปแล้ว
เออ
โอ้ย
เออโหรู้สึกเหมือนเพิ่งเข้าเกมมาใหม่เลยนะเนี่ย
โทรศัพท์ไม่มีแบบนี้ฉันจะโทรคุยกับสาวยังไงนี่
ว้าย
ร้องไห้ซะยาวเลย
ปาปาลองเข้าสตูดิโอกันเลย
เออลองเข้าดูดิเราจะได้โกดังเอ้ยโอ้โหเข้าได้แล้ว
เฮ้ย
มีพนักงานคนนี้หนึ่งคนแล้วก็มีคนนี้ยืนคุยกับเราใช่ไหมลองคุยดูซิเขาบอกว่าฉันอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องคุณให้เราทำห้าวิดีโอเกมใช่ไหม The Murderer สองอ๋อ
อะไรเนี่ยสปอนเซอร์ให้ตังค์มาสามบาท
โอ้โหสปอนเซอร์ครับ
<laughs> เฮ้ย แต่ให้เพชรเยอะมากเลยนะ
เอ้ยเออจริง
เฮ้ย
กดรับมาเลยเป็น quest ใช่ไหมโอ้ยมีเวลารับด้วยเดี๋ยวขอไปทำก่อนมาอ่านห้าคลิปนะทุกคนเร็วรีบมาเลยจุบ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 สวัสดีครับวันนี้ผมได้รับสปอนเซอร์นะได้เงินตั้งสามบาทนี่
เฮ้ย อัปโหลดอย่างอืดเลยนี่
เออ
บ้านก็ไม่มีเตียงแถมมาให้ปะโถ
ไม่ดูในกระเป๋าซิว่าเฟอร์นิเจอร์ยังอยู่ไหมอ๋อยังอยู่ว่ายังมีตู้เกมอยู่เอ้ยเดี๋ยว เอาเราต้องซื้อนี่
ใช่
<laughs> สูญเสียทุกอย่างเลย
หายทุกอย่างเลยจะเกิบ
เฮ้ยโลสามารถวางได้อยู่ไหม
โอ้โห
และเตียงอ่ะเตียงก็ต้องซื้อโอ้โหเพราะว่ามันเป็นเตียงแพงนะทุกคนอันนี้เอาล่ะทุกคนครับในเมื่อบ้านเราไม่มีเตียงใช่ไหมเราจะมาซื้อเตียงแล้วกันนะดูซิราคาถูกสุดห้าสิบบาทโอเคเอาไปก่อนแล้วกันเตียงราคานี้จากคนเคยนอนเตียงแบบเป็นแสนนะต้องมานอนเตียงห้าสิบบาทมันรับไม่ได้
โอ้ย คอมช้ามากเลยนี่
<laughs>
ไม่ชินเลยเว้ย โอ้เน็ตก็ไม่แรง ไม่มีอะไรดีเลยเออ
หน้าตาก็ไม่ดีใช่ไหม
ว่าย
อันนี้ครบห้าเกมแล้วยังนี่ก็ไม่รู้นะทำไปก่อนทำไปเยอะๆกันเลย
ถ้าของนายมันขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คงเสร็จแล้วมั้งเจ้ากบ
อ๋อเออใช่มันมีเปอร์เซ็นต์บอกนี่มาขอบคุณที่บอกนะฉลามฉันไม่ได้สังเกตเลย
เฮ้ยใช้ไม่ได้จริงๆเลย
หอย
โอ้แล้วเวลาเหลือแค่ไม่กี่วิอ่ะแล้วเราต้องไปส่งไหมเนี่ยส่ง quest ไหมอ่ะโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงทำอะไรวะนี่ต้องส่งไหมครับ ไอ้เขาหายไปแล้วว่าสปอนเซอร์ฉัน
อ้าว
เขาอาจจะเบื่อนายแล้วก็ได้นะเจ้ากบ
<laughs>
เอาแล้วฉันสำเร็จไหมเนี่ย quest ฉันนี่เอ้ยเอ้ยสำเร็จสำเร็จได้เพชรมาโยโอเคแล้วต่อไปฉันจะขอดูนะว่าสตูดิโอนี่คือเราต้องทำอะไรครับนี่ดูคนนี้สิผู้แก้ไขนะครับเขาบอกว่าจะได้รับรายได้แบบ passive ใช่ไหมอย่างไรก็ตามระวังถ้าคุณไปนานเกินพวกเขาอาจจะได้รับบิดง่วงนอน
นี่มันคือภาษาอะไรเนี่ยทำไมฉันอ่านไม่เข้าใจเลย
แต่เท่าที่ดูนะเป็นคนตัดต่อใช่ไหมผู้แก้ไขน่าจะเป็นคนตัดต่อหรือเปล่า
โอ้โหและเหมือนเราจะเก็บรวบรวมสมาชิกจากเขาได้ด้วยนะเนี่ย
เออนี่ไงเขียนว่ารายได้ หกพันสี่ร้อยหก สมาชิกเรียนรู้เก็บรวบรวม อ๋อ
เออโอ้โห
ไอ้เราได้สมาชิกจากคนนี้ได้ว่ะคือเขาก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆใช่ไหมนี่ใช่ไหมเขาทำคลิปหรือเปล่า
เฮ้ยคนนี้ก็คือคนสร้างช่อง Youtube มากดซับเราไงเจ้ากบ
เดี๋ยวใช่แหละ
เออ
ใครบ้างจะมาสร้างรหัส Youtube เป็นพันสองพันแบบนี้แล้วมากด sub โอเคทุกคนแล้วนี่คือชั้นอะไรครับเนี่ยดูซิไอ้เราสามารถที่จะทำชุดได้เหรอ
เฮ้
โอ้ย
ย
นี่ไงมีแบบให้เราซื้อเสื้อแล้วก็เป็นเสื้อฮูดนะทุกคนครับห้าแสนกับ สอง เอ็ม นะโอเคต้องไปเก็บเงินใช่ไหมแล้วเจ้าประตูวาร์ปนี่มันคืออะไรครับเนี่ยมีเวลานับด้วยนะเดี๋ยวจะลองเข้าไปดูดีกว่าทุกคน
เดี๋ยวฉันไปด้วย
ข้ามเวลาบอสเอ้ยอย่าบอกนะว่านี่คือบอสเนี่ย
โอ้โหสี่สิบ Robux
เอ้ยฉันเข้าได้นี่กดเข้ามาได้ฉลามเดินเข้ามาเลย
อ๋อ เฮ้ยนี่อาจจะเป็นบอสแมงมุมก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยเออจริงไอ้ quest นี่ใช่ไหมปราสาทใน part ที่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเจ้ากบ
โอ้ แล้วอีเลียนทำอะไรวะเนี่ยไม่มากับเพื่อนเลย
ฉันทำสปอนเซอร์อยู่นะ ยังไม่วางนะ
โอ้ยเอามา
โอ้ย
นี่อ้าว
เอ้ยนายตายหรือเปล่าเจ้ากบ
ใช่ฉันตาย
<laughs>
เอาล่ะทุกคนคนนี้โอ้เขาทำยอด sub ได้หมื่นสี่แล้วมาเก็บมาเลยนี่ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มกล่องตรงนี้ทุกคนครับนี่พอผมมีห้าร้อยเพชรนะจะสุ่มกล่องห้าร้อยเลยดูซิว่าจะได้อะไรนะครับผมกล่องห้าร้อยตรงนี้ สุ่มดูซิ จะได้อะไร ได้มาเป็น Steam Deck หกว่ะโอ้โหมหากาพย์เลย
โอ้ย
Steam Deck หกโอ้ยฉันได้อันที่มันเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ว่ะ
เฮ้ยโอ้ยนี่นายดวงดีขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยเจ้ากบ
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเมื่อกี้ใครเข้าบ้านฉัน
มีโจรเข้าบ้านนายเหรอเจ้ากบ
เออตัวฟ้าๆอ้วนๆเมื่อกี้เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยโจรอะไรกัน
<laughs> เมื่อกี้ฉันเห็นนายว่าออกไปแล้วอยู่ๆทำไมนายมาอยู่นี่วะ
อะไรเนี่ยฉันอยู่ที่บ้านจะทำคลิปอยู่เจ้ากบโอ้ยดีอัดอัดสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้เรามาขโมยบ้านของเจ้ากบเอ้ย
โอ้ย ว้ายนายคิดว่ากำแพงมันจะเนียนกับตัวนายหรือไงฮะตัวนายอ้วนจะตายแบบนี้
ต่อไปเจ้าคงต้องแอบในตู้เย็นสินะเนี่ย
เออลืมบอกทุกคนนะก็คือเราสามารถไปบ้านเพื่อนได้แล้วนะเว้ยไหนไปดูเอเลี่ยนนี้เป็นไงวะขอไปดูเอเลี่ยนหน่อย
ฉันมาส่งงานสปอนเซอร์อยู่
ไม่เป็นไรขอเข้าไปตอนนายไม่อยู่ก็ได้เผื่อขโมยของ
ว้ายไม่ได้สิ
<laughs>
อ่ะเข้ามาดูซิ เออห้องเอเลี่ยนเหมือนฉันเลยว่ะ
ก็ไม่มีอะไรอ่ะเจ้าเกิบปกติ
แต่ประเด็นคือทำไมห้องฉลามมันมีขึ้นตรงไอ้เนี่ยกลมๆอะไรก็ไม่รู้เหมือนปาร์ตี้
เออเหมือนมีปาร์ตี้เลยนี่
เอออันนั้นมันขึ้นอยู่ที่ขอบของไอ้นั่นไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
นายลองมาที่บ้านเอาเดี๋ยว
โอ้โฮ หายไปแล้ว
หายไปแล้วแม่ออกไปดูใหม่ดิออกไปดูใหม่ดิเราจะลองกดอันนี้ดูทุกคนครับน่าจะเป็นปาร์ตี้มานี่
เฮ้ยนี่ไงบ้านนายนี่
เออเรามาบ้านฉันนี่เรามาบ้านฉัน
อา
เออ
โอ้โฮ
โอ้
โอ้โหยตึงซาบางพอเนี่ยมันก็จริงเตะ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 เยโยโยโย
ย โย เย่ โย เย่ โย เย่ โย โย เย่
โอ้โฮ
โย เย่
โยเยอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยกว่าจะหยุดนี่ไม่ปล่อยให้ฉันพูดจนแห้งเลยหรือไงเนี่ย
แล้วฉลามดูดิเอเลี่ยนโคตรไม่มีมารยาทเลยมาเหยียบเตียงคนอื่นนี่
ฉันนอนได้ฉันนอนแล้วแหละ
ไอ้ ไร้มารยาทจริงๆเลยเอเลี่ยนรับไม่ได้เออรับ
โอ้ย
นี่
ไม่ได
เออรับ้ไม่ได้
นายนี่หนักกว่าเพื่อนเลยนะฉลามอันนี้คือของที่ผมสุ่มได้ก่อนหน้านี้ทุกคนครับดูสินึกว่ามันจะหายไปกับ rebirth นะจริงๆไม่หายเว้ยนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
คืออะไร
มันเป็นเราเตอร์เว้ย
โอ้โฮเฮ้ยเราเตอร์อะไรเนี่ย
แล้วนี่ก็เป็น Steam Deck นะ
อุปกรณ์ทันสมัย
เออของพวกนี้มันไม่หายว่ะ
ไหนนายลองนั่งสิ
เออลองนั่งดิมุมมองเป็นไงวะ
เจ้ากบกดตรงนู้นไปตรงนู้นเร็วยิงศัตรูดิยิง
เฮ้ยเดินซ้ายดิวะ
นายพูดกับใครว่าฉันยังไม่ได้เล่นเลย
โอ้ย
เอาล่ะเราจะมาเล่นเกมนี้ทุกคนดูสิ <laughs> อย่าบัง
<chuckles>
ที่นี่ที่ไหนฉันเป็นใคร
เอาขาวอ้วนออกไปนะไปเราไปแยกย้ายกันหาเงินเถอะนะ
โอ้ย
หลังจากที่ปั๊มมาสักแป๊บหนึ่งทุกคนครับตอนนี้ฉลามไปยอดสับแปดแสนเว้ย
โอ้โฮ
พวกนายจะตื่นเต้นอะไรของพวกนายเนี่ย
ฉันกับเอเลี่ยนมือสองแสนนายไปเก้าแสนแล้วนี่
ธรรมดาเว้ยก็ฉันดังกว่าพวกนายนี่นะ
โอ้โหย
โอ้ยดู
โอเคทุกคนก็คือตอนที่เราปั๊มเนี่ยเราก็จะไม่ได้ทุกคนดูอะไรนะครับผมเพราะมันก็ซ้ำๆแบบนี้นะไม่รู้จะดูไปทำไมนะ
เฮ้ยเจ้ากบเจ้าเลียนฉันฝากพวกนายซื้อคอมให้หน่อยได้ไหมเนี่ย
ซื้อเองดิวะ
ฉันไม่อยากออกไปข้างนอกแฟนคลับดักรอฉันอยู่เนี่ย
โอ้โหย
ไว้หลงตัวเองสุด
แล้วก็ต่อยแฟนคลับไปเลยทุกคนเนี่ยผมมาดูซ้ำกับคนนี้เว้ยแล้วลองกดดูใช่ไหมคนนี้ก็ทำยอด sub ให้ผม หนึ่งจุดหก เอ็ม ว้า
ๆเฮ
โอ้โฮ้
ย
โอ้ดังกว่าเจ้าของช่องอีก
เฮ้ย
โอเคเก็บมาเลยทุกคนเรียบร้อย congratulation
โอ้โห
เออ
ย
ขอไปเอาด้วยเลย
เอาล่ะนี่มาซื้อของเลยทุกคนครับนี่จอสองจอนี่เลยคีย์บอร์ดดิอ๋อคีย์บอร์ดได้อยู่วันนี้โอเค เหลือหมื่นเจ็ดซื้ออะไรได้ซื้อกล้องได้ไหมโอเคกล้องนี้เรียบร้อยกลับบ้านกันเถอะสวัสดีทุกคนวันนี้ยอด sub ผมขึ้นโคตรเยอะทุกคนรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรเหรอเจ้ากบ
เพราะอะไร
เพราะใครก็ไม่รู้ในสตูดิโอนะเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมมีเงิน หนึ่ง เอ็ม แล้วนะครับผมผมจะมาสตูดิโอตรงนี้เลย
ไม่ไปด้วย
แล้วดูดิคนนี้ทำยอด sub โอ้โหเขาทำได้ สิบ เอ็ม ว่ะ
เฮ
โอ้โฮ้
ย
โอ้ยคุณคุณมาเป็นเจ้าของช่องแทนผมเลยไหม
<chuckles>
เรามาทำตรงนี้เลยทุกคนเสื้อตรงนี้ห้าแสนนะครับแล้วก็ลองดูซิคืออะไร
เฮ้ยฉันมีตังค์พอทำฮูดเว้ย
เออนายก็ทำไปเลยฮูดนะแต่ฉันยังไม่มีตังค์อะฮูดเอ้ยหรือว่าเขาเอาเสื้อมาขายกันไหม
เฮ้ยจริงแล้วเนี่ย
เออเพราะเป็นไม่ได้นะเพราะยูทูบเบอร์นี่อาชีพรองของยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขายเสื้อนี่แหละ <laughs> แป๊บนึงนะพวกนายคนนี้ทำยอด sub ให้ฉันหนึ่งร้อย เอ็ม แล้วไหมเสื้อพวกนายเสร็จยังไง
เออของฉันเหลือห้าสิบวินะ
อืม
<laughs>
เสื้อฉันก็เสร็จแล้ว
อ๋อนี่แล้วก็มาแยกไซส์ตามลังแบบนี้ โอเค จิ๊บ แอ โอเคครับ เอ็ม ฉลามเห็นเสื้อตัวเองยัง
เห็นแล้วติดเป็นรูปบัตรประชาชนเลย <chuckles>
<laughs>
หลังจากเราแยกไซส์แล้วนะเราก็มากด E ดูดิ เอ้ยเหมือนจะเป็นการหยิบกล่องแล้วก็เดินตามลูกศรมาแบบนี้ไปไหนวะนี่
เดินตามกันไป
หรือว่าเราจะไปส่งของที่ไปรษณีย์กัน
เออไม่รู้
ไม่ฉันดูแล้วน่าจะส่งตามบ้านเลยมั้งนี่
เฮ้ยลองดูอ๋อนี่ไงส่งกล่องเว้ยของฉันส่งตรงนี้
เนี่ยของฉันส่งที่บ้านนี่ มาส่งกล่องครับ
เฮ้ย ทำเองส่งเองเลยเหรอเนี่ย
พวกนายดูเงินดี
โอ้โคตรเยอะเลยไง
โอ้โฮ
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปส่งอีกทีโอ้ทำไมไม่เรียกไปรษณีย์มารับของวะนี่
ทำวิ่งเลย
โอ้โฮโคตรเร็ว
ก็วิ่งได้นี่หว่าลืมวิ่งทุกคนนี่ส่งตรงนี้สวัสดีครับมีของมาส่งครับเสื้อคุณภาพดีๆจากช่องกบผจญภัยไม่ได้เงินเยอะจริงนะ
ใช่เผลอๆรวยกว่าทำคลิปอีกมั้งนี่
เออใช่ฉันก็วางกันเลยนะได้รอบแล้วแบบเกือบ ห้าสิบ เอ็ม เลยไหม
ใช่
เราขายเสื้อตัวละเท่าไรเนี่ยเสื้อพวกเราแพงมากเลยนะเนี่ย
แต่คนก็ยอมซื้อนะเพราะพวกเราดังไง
เออ
เฮ้ย
ไอ้ชาวบ้านเราไม่ต้องทำคลิปเลยขายเสื้อดีกว่านะ <laughs> ได้เงินเยอะจริง
เออมาขายเสื้อดีกว่าแล้วก็เอาเงินไปซื้อคอมไงเออ
เออนี่ไงเดี๋ยวฉันมาทำชุดฮูดด้วยทุกคนอ๋อมาทำได้ทีละอันนะครับผมทีละเซตแสดงว่าชุดฮูดนี่อาจจะขายได้แพงกว่าชุดปกตินะ
ใช่
เออฉันก็ขายได้ประมาณ ห้าสิบ เอ็ม เหมือนกันนะ
อ้าวโอเคเดี๋ยวมาซื้ออุปกรณ์นี่ทุกคนหน้าจอแล้วก็ซื้อคอมนะครับ
เดินเข้าหาร้านอุปกรณ์คอมพร้อมตังค์ประมาณร้อยล้านเออ
คอมมา
รวยจริง
โอย
โอ้โหใช้สอยยังเมามัน
โอ้ยมีตังก็ทำอะไรก็ได้
เออ จะว่าไปมีบ้านใหม่ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูราคาบ้านใหม่ดีกว่านะบางทีเราอาจจะแบบเก็บแป๊บเดียวก็จะมีเงินซื้อบ้านใหม่ได้
โอ้ยตอนนี้ฉันมีติดตัวอยู่ร้อยเอ็มซื้อได้หลายบ้านเลยนะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยร้อย เอ็ม เลยอ่ะไอ้ร้อย เอ็ม ได้บ้านเดียว
เออได้บ้านเดียวนี่
อ๋อ
โอ้ยราคาวิลล่าสองโอ้ย
<laughs>
บ้านพักสุดหรูราคาสองร้อยที
แพงกว่าเรือยอชต์แล้วนี่เอาเป็นว่าเราก็ไปเก็บเงินแล้วกันนะอาจจะไปเล่นนอกรอบแล้วก็มาเก็บเงินแล้วซื้อบ้านให้ทุกคนได้ดูนะครับผมและนี่หอคอยเขาย้ายมาตรงนี้เว้ยนี่เอาล่ะคนนี้ยอด sub ได้ เจ็ดร้อย เอ็ม รับมาเลยทุกคนท่านอาจารย์ครับสอนวิชาทำให้มียอด sub เยอะๆแบบท่านได้ไหมครับโอ้โหดูดิ
ยอด sub ขึ้น้ทีละยี่สิบล้านสามสิบล้านสี่สิบล้าน
โอ
พวกเรามาเป็นลูกจ้างเขาดีกว่าไหม
เออ
รับผมเป็นลูกศิษย์ที เดี๋ยวเต้นให้ดูเลยอะ
ไม่แต่ก่อนอื่นดูหน้าตาเสื้อซิมันจะหล่อเท่กว่าเสื้อปกติไหมเสื้อฮูดขอดูหน่อยสิ โอ้โห เป็นลายเล็กๆตรงนี้นะครับผมอ่าแล้วก็มาแยกไซส์กันเลยดีกว่านะ
ฉันว่ารวยขนาดนี้ทำไมพวกเราไม่จ้างลูกจ้างเนี่ย
จ้างลูกจ้างอะไร
ลูกจ้างแจกเสื้อยังไงเล่า
อ๋อคนส่งใช่ไหม เดลิเวอรี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ลำบากแย่เลยมาส่งเองนี่เมื่อยก็เมื่อย
ฉันว่าคนทำเกมเขาคงอยากให้เรามีอะไรทำหน่อยไงนะครับมาส่งเสื้อพร้อมลายเซ็นครับ
เฮ้
นี่
ย
เออ
โอ้ยมันได้เยอะมากนะฉลาม
นั่นเด
อ้าวไม่ใช่ประมาณ ห้าสิบเอ็ม เหรอ
ไหนลองดูดิตอนนี้มี สองร้อย เอ็ม ใช่ไหมจะลองส่งอีกรอบหนึ่งดูซิว่า สองร้อย เอ็ม นี่จะกลายเป็นเท่าไหร่นะครับมาส่งแล้วครับคืน กลายเป็นสามร้อยเอ้ยก็คือเป็น ร้อย เอ็ม เลยนะ
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เอ
ใช
อ
่
ก็คือขายดีกว่าเสื้อปกตินะครับผมแล้วก็จะใช้ต้นทุนแพงกว่านะประมาณนั้นเอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้แล้วก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
โอ้โหทุกคนดูดิสองคนนี้กำลังจะส่งของเว้ยแต่ว่าเสื้อผ้านี่ไม่ได้มาตรฐานเลย
โอ้ย
เออ
ฉันใช้ต้นทุนโคตรแพงแล้วเป็นล้านแล้วนะเว้ย
ส่วนฉันก็ใช้โคตรถูกเลยเป็นบาทเลยนะ
ว้าย
โอ้โหเป็นบาทเลยอ่ะ
เดี๋ยวเสื้อไหนนี่ซักทีเดียวยุ่ยไปเนี่ย
เฮ้ยเด้ออย่ามาบางนะฉลามอ้วน